ครับถือโอกาสสวัสดีพี่น้องแฟนๆ YouTube ทุกหม่องทุกบอนนะครับ ยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องหมอลำจำนง Channel นะครับ มื้อนี้นำพาพี่น้องมาพบกับหมอลองหมอลำทีมงานลูกแม่มูลหลายคู่หลายคนนะครับ สำหรับช่วงนี้ก็จะให้พี่น้องพ้อกับคุณแม่เวียงณอุบลเชิญครับ
สวัสดีค่ะเมนูเวียงนาอุบลเด้อค่ะเด้อมื้อนี้สิมาล่ำเดินขอนแก่นให้ฟังจักสองก่อน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ในเด้อค่ะอยู่ช่องจำนง Channel คันมีการมีงานก็ติดต่อมาได้ที่ลุยอีสานและจำนง Channel นำเด้อค่ะพอสุบินนำ คิดความหลังขึ้นมาน้ำตาตกเหมือนนรกมาจับจองสุดน้องนี้ไม่เคยรักกับเขาเลยสักที แต่พี่จ๋าเขาวิวาห์เพราะจำเป็น เห็นใจน้องนี่ยังเป็นห่วงแต่จะทวงกลับไปไม่มีผล เพราะว่าน้องแต่งงานแล้วหน้ามน ถึงอับจนอย่างไรจำจะยอมเขาเตรียมพร้อมวันวิวาห์หน่วงบ่ซื่นมายืนให้สะอื้นอยู่ในห้องคนเดียว นี่น้องเดียวสัญญาพี่ขอยอมรับว่าสิกลับคืนคำพ่อแม่จำไม่ลาลาง ช่างมันเถิดพี่เอ๋ยถือว่าไม่เคยรักกันมาก่อนแต่อย่าได้มาอะไรอาวรณ์เปรียบน้องเหมือนหมอนขาดแล้วโยนทิ้งไป ใจของน้องบ่มีสองดอกเด้อพี่เข้าวิวาห์เทื่อนี้พอจำให้น้องแต่งงาน หนีกะยานพ่อแม่เพิ่นเสียใจตัดอะไรสะเด้อใจอย่าห่วงน้ำเด้ออาย เสียใจน้องก็รู้เต็มอกเหมือนตกนรกเข้าพิธีวิวาห์แต่งงานกับพี่ไม่เคยรักกันมาคิดดูพี่จ๋าวันวิวาห์น้ำตานอง สองพวงแก้มแก้มน้ำตายินเสียงโหขันมาโคสนันกล้องมองหายพี่อยู่ใส หรือว่าให้เป็นห่วงอะไรสาวคิดถึงข้าวจำเป็นให้พี่เห็นใจน้อง สองเรารักกันไม่ทันแต่งคนอื่นเขาแย่งแต่งน้องมานอนเฉย คิดมาอานิจาโอ้เอ๋ยพ่อไม่เห็นใจเลยคนที่เคยรักกันมา สัญญากล่องอยู่ในหูบ่มีไรเข้าวิวาห์บ่เป็นอายน้องนอนให้กองน้ำตาคิดพ่อนาในเด้อพี่ยังมองวัน วิวาน้ำตาน้อง ห้องอยากตายให้มันแล้วเออ
ครับผ่านไปหนึ่งผลงานก่อนครับสำหรับคุณแม่เวียงณอุบลนะครับสำหรับก่อนล่ำมือนี้ ก็ขอฟังต่ออีกก็เป็นก่อนที่สองกันแล้วกันครับ
นั่งสะลึมสะลือที่แกงสะพือหัวใจว่างเปล่า มานั่งคอยใจมันลอยดังเบาบรรยากาศเริ่มหนาวใต้ต้นจันแดง ลมผิวปิววันกะบ่วนแห้งคิดฮอดอายแหงอายจากน้องไปไกล เหือดหายหัวใจเหี่ยวแห้งมายืนเกินแข่งสะพือหน้าแรง มีดินแดง มืดมน ยืนเฝ้าคอยด้วยใจ กัดน้อง เมื่อแลมองน้ำนองสองนิ้วตาแกง เห็นผิวก็ไผ่ เห็นไหว เมื่อยามลมแรง เรือน้อยลงลอยตามแก่งปวดใจแห้งน้องอยากสิกันใจตายไปใส่อายให้กลับคืนบ้านเก่าสาวหน้าคอยทายคืนบ้านเก่าหลัง คิดหอดบางในเด้อพี่ยามแลงคิดหอดกกจานแดง แน่บ่น้อโอ้ยน้ออายเออ ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุญขอบคุณพี่น้องนะครับ เสียงตบมือสวัสดๆจากบาทนะครับ ครับขอบคุญขอบคุณพี่น้องนะครับผู้เข้ามาชมทางช่องหมอลำจำนง Chanal นะครับขอบคุญขอบคุณพี่น้องกันแล้วกันจะพ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับสวัสดีครับ